สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็เตรียมจัดส่งหมากพันธุ์สูงนะคะ ให้กับลูกค้าของเรานะคะ นี่คือหมากนะคะ พันธุ์สูงนะคะ พันธุ์เขาชะเมานะคะ นี่ เตรียมจัดส่งให้กับลูกค้าวันนี้นะคะ ขึ้นรถตู้เลยนะคะ เนี่ยดูเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ หมาก นี่นะคะ ก็เป็นพี่กบนะคะกำลังขึ้นใส่รถตู้นะคะ วันนี้ห้าร้อยต้นนะคะ โอ้โห สวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ในรถนะคะ ดูลำต้นนะคะ โอ้โห ใหญ่อวบมากนะคะ น่าปลูกนะคะ อืม เขียวเลยนะคะ พร้อมลงแปลงได้เลยนะคะ ไปถึงก็ปลูกได้เลยนะคะ นะคะ หมากก็กำลังขายดีนะคะ ช่วงนี้ ท่านไหนที่มีพื้นที่นะคะ ก็เอาไปปลูกได้เลยนะคะ เอาไปลงแปลงปลูกได้เลย พร้อมลงได้เลยนะคะ นี่นะคะ ดูลำต้นเขานะคะ นี่ดินก็แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ นี่ โอ้ นี่นะคะ พาไปชมแปลงเลยนะคะ แปลงหมากของเรานะคะ นี่นะคะ ช่วงนี้ก็จัดจำหน่ายให้กับลูกค้าที่อยู่ทางไกลนะคะ สวยมากๆนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่เคยปลูกนะคะ อยากเอาไปลองลงในแปลงนะคะ พื้นที่นะคะ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ช่วงนี้ยังพอมีนะคะ นี่พันธุ์หมากของเรา ลูกค้าก็ทยอยทยอยเข้ามาสั่งนะคะ มาเอาไปปลูกนะคะ นี่ วันนี้นะคะ ท่านไหนเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามกันตอนต่อไปนะคะ ว่าจะมีอะไรมาเพิ่มนะคะสำหรับวันนี้จะถ่ายทอดสดทำคลิปหมากพันธุ์เขาชะเมาหมากพันธุ์สูงของเรานะคะ นี่นะคะ สวยมากๆนะคะ แปลงของเรา นี่นะคะ สวยค่ะ นี่ ช่วงนี้นะคะ ก็คนนิยมปลูกกันมากนะคะ ช่วงนี้นี่นะคะ ปีนี้ต้องรีบปลูกให้เยอะที่สุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวไปขึ้นหมากก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันตอนต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ